สวัสดีครับ ผมวอร์เรน บัฟเฟตต์ครับ ผมเป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลกครับ ผมมีความลับจะบอกกับนักเรียนนักศึกษาให้ฟังครับ ทุกๆเช้า ผมไม่ได้รีบดื่มกาแฟหรือรีบออกกำลังกาย แต่ผมรีบที่จะจด จดและจดครับ คือ หนึ่ง. จดทันทีไม่ปล่อยให้ไอเดียดีๆ หลุดลอยไปครับ สอง. จดทุกวัน ฝึกจนเป็นนิสัยครับ สาม. จดเฉพาะสิ่งสำคัญเท่านั้นไม่ใช่ทุกอย่างครับ และที่สำคัญควรเก็บสิ่งที่จดไว้ในสมาร์ทโฟนของเรา ผ่านแอปจดโน้ตต่างๆ แยกเป็นหมวดหมู่ เช่น Google Keep Microsoft OneNote เป็นต้น แล้วคุณจะได้เป็นหัวแถวเหมือนผมครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับ